เลยครับ ช่วงนี้แล้งหนัก
ใช่
นะครับ เราก็ติดตามกันอยู่นะครับ หลาย ๆ คนก็ได้รับผลกระทบโดยเฉพาะชาวนา
ค่ะ
ที่ปลูกข้าวนี้นะครับ ชาวนาเขาก็เลยหันมาเอ๊ะจะทำยังไงดีเพื่อสร้างรายได้เพิ่มเติมนะครับ หันไปทำอะไรรู้ไหมครับ
ทำอะไร
ปลูกดอกขจร
เอ้ยอร่อย
หรือว่าดอกขิกหรือว่าดอกสลิดนี่แหละไปดูข่าวกันนะครับ
ค่ะ
โดยคุณแพรวภูแข่งหมอกนะครับ ซึ่งเป็นเกษตรกรบ้านผือตำบลกุดตุ้มอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ กล่าวว่าที่บ้านทำนาข้าวทั้งหมด 10 ไร่ แต่ว่าก็ประสบกับปัญหากับภัยแล้ง แล้วก็ฝนทิ้งช่วงทุกๆ ปี จึงต้องหันมายึดอาชีพปลูกดอกขจร หรือว่าดอกขิกเนี่ยนะครับ สลับทดแทนนาข้าว โดยทดลองปลูก 2 ไร่ด้วยกันเป็นแบบสวนผสมตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ปรากฏว่าพอถึงช่วงของการเก็บผลผลิตครั้งแรก วันละ 18-20 กิโลกรัม สามารถขายส่งกิโลละ 100 บาท เพราะฉะนั้นวันหนึ่งเนี่ยก็ขายได้ประมาณ 2,000 บาทอะนะครับเริ่มขายมาแล้ว
อืมไม่น้อยนะ
3 เดือน โอ้โหเขาบอกว่าราคาดีมาก มีแม่ค้าเนี่ยมารับถึงสวนเลยทีเดียว
ค่ะ
แล้วก็พอเริ่มเข้าปีที่ 2 ก็จะตัดตอนกิ่งพันธุ์ขายส่งต้นละ 25 บาทนะครับ ถือว่าดีกว่าทำนาข้าวในช่วงนี้มากเลยทีเดียว เพราะว่าใช้น้ำน้อย
ค่ะ
ใช้ปุ๋ยน้อยแล้วก็ต้นทุนน้อยกว่าด้วย ล่าสุดครับชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงบอกเลยสนใจ เดี๋ยวจะทดลองปลูกบ้าง
ค่ะ
<laughs> เอามาแทนการทำนาข้าว
ใช่
นะสร้างรายได้อย่างดี
เพราะว่าปีนี้ แล้งหนักจริงๆนะคะชาวนาชาวไร่ในหลายพื้นที่ต้องปรับตัวนะคะไปดูที่จังหวัดพิษณุโลกบ้าง
จริงครับ